สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ HoraHoroโอ๋มากับดวงเช่นเคยนะคะ วันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตา ผ่านไพ่ออราเคิลเช่นเคยเลยนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ไตรมาสสุดท้ายของปี ยังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่ไหมนะคะ วางไพ่ทั้งหมด 3 กองด้วยกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ไพ่นี้คือไพ่กองที่ 1ไพ่กองที่ 2 และไพ่กองที่ 3 นะคะ ให้ท่านตั้งจิตเป็นอธิษฐานนะคะ ตั้งใจเป็นสมาธิ แล้วหลับตาค่อยๆคิดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในไตรมาสนี้ สิ้นปีนี้ว่ามันมีอะไรดีๆรอเราอยู่ไหม ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี พร้อมกับลืมตาขึ้นมา เห็นไพ่กองไหน เตะตาเตะใจเป็นกองนั้นก็ให้เลือกกองนั้นเลยนะคะ ไพ่กองที่ 1 ไพ่กองที่ 2 และไพ่กองที่ 3 นะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ไตรมาสสุดท้ายของปียังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่ไหมนะคะ นี่คือไพ่กองที่ 1 เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไตรมาสสุดท้ายของปี ยังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่ไหมนะคะ เปิดมาไพ่ค่อนข้างจะ ดูดีเลยทีเดียวนะคะ อ้าว ชมไม่ทันไรเลย <laughs> เดี๋ยวเรามา สรุปให้ฟังนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้ครบทั้ง 9 ตำแหน่งก่อนนะ โอเค สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ในคำถามที่ว่าไตรมาสสุดท้ายของปียังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่ไหมนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกบรรทัดแรกเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยค่อนข้างจะสวย ค่อนข้างจะดีแล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นมาก โดดเด่นในเรื่องของอะไรอะตัวคุณเองในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เรามักจะทำอะไรโดยการพึ่งพาผู้อื่นนะคะ โดยการคาดหวังความช่วยเหลือจากผู้อื่นอย่างชัดเจนมากๆเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้หรือความคิดของเรานับจากนี้ เราเริ่มรู้สึกแบบ อยากจะโบยบิน อยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ตัดสินใจลงมือทำได้ด้วยตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันนี้ก็ยังจะมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด มีคนที่คอยให้คำแนะนำและคอยหวังดีให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ไม่ห่างนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยเริ่มมีมุมมองความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เริ่มโตมากขึ้น เริ่มคิดอยากจะสร้างเส้นทางชีวิตที่สดใสสวยงามได้ด้วยตัวของเราเองนะ มีอิสระทางความคิดและการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงในท้ายที่สุดแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีคนที่คอย support คอยดูแล คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มคิดแบบ เฮ้ย ทุกคนไม่ต้องช่วย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราอยากจะเดินไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวของเราเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่วายที่จะมีคนคอยแบบเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา การศึกษาในที่นี้เนี่ย ถ้าท่านใดที่อยู่ในช่วงวัยของการศึกษานะคะ เรื่องของเกณฑ์การศึกษาก็จะเป็นผลสำเร็จในทิศทางที่ดี หรือแม้กระทั่งท่านใดก็ตามที่ เรียนจบมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ก็แอบคิดในเรื่องของการเรียนการศึกษาต่อมีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จกับช่วงไตรมาสหรือว่าช่วงสุดท้ายของปีนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงท่านใดก็ตามที่อยู่ในช่วงวัยของการทำงานนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกณฑ์ของการตัดสินใจที่จะเรียนต่อ แต่เรื่องของการไปเรียนรู้พัฒนาศักยภาพตัวของเราเอง ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เก่งขึ้น โอเคมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถทางด้านการทำงานก็เป็นผลสำเร็จในทิศทางที่ดี สามารถจะไปเรียนรู้ได้โดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ ต่อมาบรรทัดที่2เป็นไพ่ที่โอ้โหแตกต่างกับบรรทัดแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ บรรทัดที่2เนี่ยเป็นเรื่องของความคิด ความเครียด ความวิตกกังวลใจ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โห มันท้ออ่ะ มันถอดใจอ่ะ มันจะเป็นไปตามที่คาดหวังได้หรือเปล่า ทุกอย่างมันจะโอเคได้ไหม ทำไมมันถึงรู้สึกอึดอัดไม่ได้ดังใจ แล้วก็นั่งอยู่บนเกาะเนี่ย โอ้โห จะไปไหนได้ล่ะ น้ำท่วมขนาดนี้ ฟ้าฝนคะนองขนาดนี้ เมื่อไหร่ที่ช่วงเวลาเลวร้ายจะผ่านพ้นไป ณ ตอนนี้เปรียบเสมือนกับตัวเราณตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราตั้งเป้าหมายเอาไว้แบบค่อนข้างจะไกลมาก แล้วเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย มันดันเป็นหนทางที่รู้สึกว่า โอ้โห การที่เราจะไปถึงเนี่ย มันยากเสียเหลือเกิน มันต้องใช้ความพยายามมากมายเสียเหลือเกิน เปรียบเสมือนตัวเราเองในความรู้สึกตอนนี้คือ ตกที่นั่งลำบาก มันเหนื่อยจังเลย มันท้อจังเลย มันลำบากจังเลย แต่ก็ไม่แคล้วมีคนคอยให้การช่วยเหลือดูแลคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยโชคดีนะ ตรงที่มีแรงผลักดันที่ดี มีแรงบันดาลใจที่ดี มีคนคอย support มีคนคอยเกื้อหนุนเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าหนทางในชีวิตของคุณในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ มันจะหนักแค่ไหน มันจะเหนื่อยแค่ไหน ขอแค่เพียงคุณยังไม่ท้อนะคะ คุณสามารถจะไปต่อได้กับหนทางที่คุณตัดสินใจเลือกแน่นอน รวมไปถึงเอาว่าจนสุดท้ายในท้ายที่สุดเนี่ยนะบรรทัดที่3เนี่ยนะเราก็ยังขมุกขมัวใจอยู่ค่ะรู้สึกว่าโอ๊ยทางตันเมื่อไหร่จะทางเปิดสักทีเมื่อไหร่จะทางสะดวกสักทีนะคะเปรียบเสมือนกับลวดหนามที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะคือเหมือนกับเป็นอุปสรรคเป็นขวากหนามที่เราไม่สามารถจะผ่านพ้นจุดจุดนี้ไปได้โดยง่ายแต่ถามว่าในความที่มันโอ้โหอีลุงตุงนางมากมายขนาดนี้มันยังมีโอกาสหรือมันยังสามารถคาดหวังความสำเร็จได้อยู่หรือเปล่าล่ะถ้าคุณไม่ท้อซะก่อนอย่างที่ย้ำนะคะ บอกเลยว่าหนทางข้างหน้าเห็นดาวไหมคะเห็นความสดใสสวยงามที่รอเราอยู่ข้างหน้าไหมคะถ้าคุณยังไม่ท้อและคุณค่อยๆแก้ปมแก้ไขปัญหาทีละอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณรับประกันเลยว่าหนทางความดีงามความสำเร็จจะรอคุณอยู่ตรงหน้านะคะเช่นเดียวกันกับไพ่2ใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดว่าท้ายที่สุดไตรมาสสุดท้ายของปีชีวิตจะเป็นอย่างไร ความสุขรอเราอยู่แน่นอนค่ะความสำเร็จรอเราอยู่แน่นอนค่ะพระอาทิตย์สวยขนาดนี้เป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของแนวทางที่สดใสชีวิตที่ดีงามที่รอเราอยู่ตรงเบื้องหน้านะคะและไพ่ใบนี้ยังเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนการศึกษานะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาถ้าท่านใดก็ตามที่คิดในเรื่องของการเดินทางไปดาบหน้าเลยแล้วกันนะตอนนี้มันติดโควิดอยู่ไอ้เรื่องของการจะเดินทางไปเมืองนอกเมืองนาเนี่ยโอ้โหมันคิดได้ยากเสียเหลือเกินทั้งที่ใจเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำมันให้สำเร็จสุดท้ายถ้าคุณยังไม่ถอดใจคุณสามารถจะไปได้พ้นโควิดเมื่อไหร่ไตรมาสสุดท้ายของปีสิ้นปีนี้คุณสามารถจะทำได้สำเร็จตามที่ได้มุ่งหวังแน่นอนรวมไปถึงเรื่องของเกณฑ์การเรียนการศึกษาตอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับไพ่ใบนี้เนี่ยก็ชัดเจนเหมือนกันว่ามีโอกาสจะสมหวังแฮปปี้มีความสุขหรือแม้ท่านใดก็ตามที่อยู่ในเรื่องของการไปเรียนเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองในเรื่องของการทำงานสุดท้ายคุณก็จะได้รับความสนใจและก็เป็นผลตอบรับที่ดีคนรอบข้างรู้สึกว่าหุยเก่งคนนี้เจ๋งให้การยอมรับนั่นเองนะคะและนี่ก็ชัดเจนมากเลยผลของความพยายามผลของความสำเร็จจับปลาได้ตัวใหญ่มากเวอร์นะจับปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับความสำเร็จโอ้โหชิ้นใหญ่โตมากมายเหลือเกินนะคะมากเกินกว่าที่เราคาดคิดและคาดหวังเอาไว้เสียอีกนะคะชาวประมงคนนี้ยิ้มล่าเริงมากเลยนะเพราะงั้นในท้ายที่สุดเนี่ยชีวิตนี้กับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นี้ไตรมาสสุดท้ายของปีความสำเร็จรอคุณอยู่ในเรื่องของการเรียนการงานและการเดินทางแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็นไพ่กองที่2นะคะไตรมาสสุดท้ายของปียังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่ไหมนะคะเราจะมาเปิดคำทำนายไพ่ใบที่2ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีอะไรดีๆ ที่รอเราอยู่ไหม เดี๋ยวขอให้เวลากล้องโฟกัสนิดนึงนะคะ สวยงาม ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะคะ อันนี้คือไพ่กองที่2นะคะ เปิดมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะว้าวมากๆเลย มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ เรามาเริ่มกันที่บรรทัดแรกเลยนะคะ บรรทัดแรกเป็นตัวแทนของ เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความสุข ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขกับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนรอบตัวเรานะคะ แล้วก็มีแรงผลักดันหลายๆเสียงนะ มีคนกระซิบอยู่ข้างหูเห็นไหม ว่าแบบ เอ้ย ทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ คือมีคนที่จะเริ่มมาบอกให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ถามว่าตอนนี้มันโอเคหรือยัง ในความรู้สึกของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะรู้สึกพอใจ พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น กับสิ่งที่ตัวเองมี แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคนรอบข้างของเราเนี่ยเขาก็มองเห็นศักยภาพในตัวเรา อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเจ้านายที่เขาบอกว่าพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านี้นะ แล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีสำเร็จแน่นอนเลยนะคะ รวมไปถึงในช่วงนี้เนี่ยจะมีคนที่เขา รัก แอบรัก แอบรอคอย แอบหวังดีกับคุณเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่โสดอยู่ ยิ้มออกได้เลยค่ะว่าในช่วงนี้ฉันอาจจะไม่โสดแล้ว ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ฉันจะไม่เหงาแต่เพียงผู้เดียวแล้วนะคะ เรื่องของคนที่รักเราแบบจริงใจจริงจังเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้สูงมากๆเลยนะคะ แถมคนนี้เนี่ยยังเป็นคนที่เรียกได้ว่าจะบอกว่าบุญนำพามาให้ได้เจอกันเนี่ย ก็สามารถจะพูดแบบนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่เทวดาเนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นบุญภาวาสนาส่งนะคะ แล้วก็ยังเป็นไพ่ตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง หรือแม้กระทั่งเรื่องของการประกอบกิจการใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมในไพ่บรรทัดแรกนะ จะหมายถึงช่วงนี้เราก็แฮปปี้กับชีวิตแหละ แต่ ด้วยความที่คนรอบข้างหวังดีกับเรา เขาก็ผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรที่มันมากเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้ เพราะตัวเราเองเนี่ยน่าจะไปได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงคนดีๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสคาดหวังได้ถึงความรักที่จริงใจและจริงจังสำหรับท่านที่โสดนะคะ ต่อมาในไพ่บรรทัดที่2นะคะ อ้าวชัดเจนอีกแล้ว กับเรื่องของความรักกับเรื่องของความอดอุ่นใจที่เกิดขึ้นกับเราในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัว ตัวคุณเองเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโตขึ้นมากด้วยหรือเปล่านะ เลยทำให้เรารู้สึกว่าความ กลับไปสนใจคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใดๆก็ตามแต่ เหมือนเราจะรู้สึกให้ความสำคัญกับท่านเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงถ้าอยากจะประกอบธุรกิจใหม่ๆนะ ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของแม่และเด็กจะเป็นผลในทิศทางที่ดีมากๆเลย ลองเอาไปคิด ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะคะสำหรับท่านที่เลือกในไพ่กองที่2นะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าหนทางเนี้ยธุรกิจใหม่เนี้ยหรือเส้นทางชีวิตใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่คุณได้เลือกตัดสินใจในช่วงนี้เนี่ย เป็นเส้นทางใหม่ เป็นหนทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยคิดที่จะทำมาก่อนเลย ไม่เคยลงมือทำงานด้านนี้มาก่อนเลย เป็นเส้นทางใหม่เลยนะคะ แต่จะเป็นเส้นทางใหม่ที่สามารถทำออกมาได้ดีและใช้ไลกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนนะ ถ้าทำธุรกิจขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำร่วมกันกับเพื่อน ทำร่วมกันกับคนที่เรารู้จักกันมาก่อนสนิทสนมชิดเชื้อกันมาก่อนเป็นคนใกล้ตัวกัน ซึ่งถามล่วงหน้าว่าสามารถจะทำได้หรือเปล่าล่ะ ก็สามารถจะทำออกมาในรูปแบบที่ดี รวมไปถึงไพ่ใบนี้เนี่ยยังเปรียบเสมือนกับ ถ้าท่านยังตัดสินใจที่จะทำงานประจำอยู่ ก็หมายถึงงานที่ทำเสริมเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันได้ รับเงิน2ทางในเวลาเดียวกันได้อย่างที่ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะคะ และบรรทัดที่3นะ เกือบจะดีแล้วเชียวอาจจะติดนิดหน่อยนะ ก็คือความเหนื่อยล้า ความท้อใจ ความท้อแท้ใจ ซึ่งส่วนตัวแล้วโอมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเป็นเรื่องปกติมากๆ คุณพยายามมากขนาดนี้ ทำงาน2อย่างขนาดนี้นะ แล้วก็แบกรับภาระความคาดหวังของครอบครัวเอาไว้มากขนาดนี้นะ ตัวคุณเองก็ย่อมที่จะมีช่วงเวลาบางทีก็ฮึดสู้ บางทีก็ท้อถอดใจเหนื่อยนะ แต่ขอให้คุณยังสู้ต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาพดั่งไพ่คือเป็นไพ่หุ่นยนต์แล้วแค่แบตเขาอ่อน เราก็แค่เสียบปลั๊กเติมแบตเข้าไป เดี๋ยวพลังในตัวของเราเนี่ยก็กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ยังตอกย้ำในท้ายที่สุดเนี่ย คนที่เขารักและเขาหวังดีเนี่ย แอบรัก แอบมอง แอบรอเราอยู่เนี่ย เขาก็ยังมีอยู่จริงๆนะคนนี้นะ คิดว่าเนี่ยในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็คงจะไม่เหงาจริงๆสำหรับท่านที่โสดอยู่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนนี้นะ เขาเป็นคนที่รักแล้วก็มองตัวคุณด้วยความลุ่มหลง ด้วยความลุ่มไหลแบบ จะพูดว่าไงเดียหลงไหลด้วยความหลงไหลนะคะคือรักเรามากๆแล้วก็แฝงไปด้วยความจริงใจแล้วก็เป็นความรักที่แบบจะพูดว่าไงเดียไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนว่าคุณจะรักเขาตอบหรือเปล่าแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเราสามารถจะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้ในกรณีที่ท่านโสดเนี่ยโอมองว่าคนคนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแรงผลักดันครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเป็นคนดีที่เทพเขาส่งมานะคะหรือว่าเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาให้เรานะเพื่อให้เราเดินหน้าต่อไปในทิศทางชีวิตที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ สรุปสำหรับท่านที่เลือกไพ่ในกองที่2นะก็คือปีนี้จะมีเรื่องของคนดีๆที่เข้ามานะจะรักตอบไม่รักตอบอันนั้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะคะแล้วก็ปีนี้หรือว่าเป็นช่วงเวลานี้เนี่ยสิ้นไตรมาสนี้เนี่ยสุดท้ายของปีเนี่ยคุณสามารถจะมีงานเสริมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วสามารถจะทำได้ดีงาน2อย่างในเวลาเดียวกันและช่องทางการเงินที่เข้ามา2ทางในเวลาเดียวกันค่ะ และสุดท้ายสำหรับไพ่ในกองที่3นะคะท่านที่เลือกไพ่ในกองที่3ไตรมาสสุดท้ายของปียังมีอะไรดีๆรออยู่ไหม เรามา หาคำตอบกันในไพ่กองที่3พร้อมๆกันเลยนะคะ ไตรมาสสุดท้ายโอ้โห บอกเลยว่า ไม่ธรรมดา คนที่เลือกไพ่กองที่3ไม่ธรรมดาเลยนะคะเปิดมาก็ว้าวแล้วนะ ว้าวจริงๆแหละ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเดี๋ยวเราวางไพ่ให้ครบก่อนแล้วเราจะมาเริ่มอธิบาย ไพ่ต่างๆให้ได้ฟังกันนะคะ ยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกในไพ่กองที่3ไตรมาสสุดท้ายของปียังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่ไหมเรามาเริ่มกันที่ไพ่บรรทัดแรกเลยนะคะไพ่บรรทัดแรกเนี่ยเปิดมาเนี่ยที่โอบอกว่าโอ้โหมันว้าวมากเลยมันดีมากเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของไพ่ของบุญกุศล สิ่งดีงามที่เราได้ทำสิ่งดีงามที่เราได้เคยสร้างได้เคยสะสมมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สะสมมานี่เป็นรูปหมูกระปุกเลยที่เราได้ทำที่เราได้สะสมมานะเป็นเรื่องของบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนะคะจะสามารถปลดล็อกชีวิตที่เรียกได้ว่าเรารู้สึกว่ามันขมุกขมัวที่ผ่านมาเนี่ยมันแย่มันมืดมนมันมืดมิดมันไม่ดีมันขมุกขมัวไม่ว่าจะการงานเอ่ยหรือว่าการเงินเอ่ยใดๆก็ตามแต่ ปีนี้หรือว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีคุณจะสามารถปลดล็อกสิ่งไม่ดีไม่งามเหล่านี้ได้แน่นอนด้วยบุญกุศลที่เราได้ทำที่เราได้สร้างมานะคะเพราะฉะนั้น สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3แล้วกำลังหาหนทางว่าจะทำยังไงให้มันดีให้ชีวิตมันโอเคมากเวอร์นะคิดอะไรไม่ออกโอบอกเลยนะว่าสร้างคุณงามความดีเอาไว้ เพราะในจุดนี้มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปต่อในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะมาถึงไพ่บรรทัดที่2นะคะปลดล็อกแล้วยังไงปลดล็อกแล้วโอ้โหเงินเป็นปึ้งเลยค่ะมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะมีคนยื่นมาให้มีคนประทานมาให้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแนวทางการปฏิบัติของตัวเราเองด้วยนะคือจะบอกว่ามีคนเขาประทานมาให้เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะคะคือมันต้องเริ่มจากความพยายามของเราเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็แลกมาได้ซึ่งเงินนะคะแต่มันก็มีโอกาสที่จะคาดหวังเกี่ยวกับเงินก้อนได้อยู่หรือแม้กระทั่งโชคลาภลาภลอยนะที่จะได้รับเงินก้อนในช่วงนี้นะคะแล้วก็ เงินดีมากจนถึงขั้น ยอมไปสูญเสียบางสิ่งเพื่อแลกมาซึ่งบางสิ่งบางอย่างและยังคงเป็นความสุขให้กับชีวิตคุณอยู่นั่นก็หมายถึงอาจจะไปซื้อรถ ซื้อบ้านนะไตรมาสสิ้นปีนี้นะยินดีด้วยล่วงหน้าเลยว่ามีโอกาสจะได้บ้านได้รถนะคะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จของเราในอีกระดับหนึ่งอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีคนให้ความช่วยเหลือมีคน support เราแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยกับเรื่องของการทำงานสิ่งที่จะแนะนำให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือพยายามทำตัวเหมือนกับเป็นกิ้งก่าที่เกาะอยู่บนขอนไม้อันนี้นะคะคุณอยู่ในสังคมไหนให้คุณเปลี่ยนตัวเอง ให้คุณแบบพยายามกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมที่มันเป็นแล้วจะทำให้คุณสามารถอยู่ได้นะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยบอกเลยนะว่าบางอย่างถ้ามันต้องฝืนใจมากมากมายเนี่ยก็ไม่ต้องฝืนนะแต่รับประกันว่าแค่คุณเปลี่ยนแปลงความคิดเล็กๆน้อยๆแล้วพยายามกลมกลืนกับสังคมรอบข้างที่คุณอยู่ จะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณจะมีคนให้ความ support สนับสนุนคุณอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของโอกาสดีๆทางการเงินนั่นเองนะและในบรรทัดที่3สำหรับท่านที่โสดก่อนแล้วกันนะคะบอกเลยว่าไม่เหงาแล้วค่ะจะมีโอกาสได้เจอคู่แท้ที่คิดถึงขั้นแบบลงหลักปักฐานกันแบบจริงจังมากเวอร์นะปรากฏอย่างชัดเจนในไพ่2ใบนี้ก็คือเป็นเรื่องของการได้เจอคู่ได้เจอรักแท้ได้เจอคู่แท้เจอกันปุ๊บปุบปับโอ้โห happy มีความสุขรักกันมากเวอร์นะคะและในบางรายนะคะสำหรับท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะถ้าความสัมพันธ์ของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีมาโดยตลอดอยู่แล้วในช่วงนี้ไตรมาสสุดท้ายของปีที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยเพราะว่าอยากจะมี baby หรือเปล่าอ้าวอาจจะมีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานงานมงคลเกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของการมีลูกนะอยากจะมีลูกนั่นเองท่านสามารถจะสมหวังดังปรารถนาแน่นอนนะคะหรือแม้กระทั่งท่านใดก็ตามที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีชีวิตคู่อยู่แล้วในช่วงนี้เนี่ย ความรักของเราที่มันเป็นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ happy ปกติมีความสุขอยู่แล้วนะ บอกเลยนะว่าลูกหลานของท่านหรือว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยมีส่วนที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือที่เรียกกันว่าเป็นโซ่คล้องใจให้ความรักของเรามันเป็นไปในทิศทางที่ดีและภาพรวมทั้งหมดทั้งมวล ในท้ายที่สุดนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3บอกเลยนะว่า มันสร้างบุญสร้างกุศล ชีวิตของคุณจะปลดล็อกและเป็นไปในทิศทางที่ดี การเงินจะดีขึ้นมีโอกาสได้จับเงินก้อนนะและมีโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามา มีคนให้ความ support ช่วยเหลือรวมไปถึงได้บ้านได้รถดั่งใจปรารถนา รวมไปถึงเรื่องของความรักท่านใดที่มีคู่ก็มีโอกาสจะแต่งงานมีลูก ท่านใดที่มีครอบครัวมีความรักที่ดีอยู่แล้ว ชีวิตของท่านก็จะผาสุกเป็นไปในทิศทางที่ดีกับช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ